วันนี้ตรงกับวันที่แปดมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ ก็จะมี รถดินมาถม นะซึ่ง อาตมาภาพนั้นได้ รับสายทานศรัทธาจากเจ้าภาพมานะวันนี้ก็จะมีดินเข้ามาถมอีกเจ็ดรถด้วยกันเราก็จะหาเจ้าภาพหาดินมาถมเรื่อยๆโยม อาตมาภาพก็เป็นเจ้าภาพหนึ่งรถ นะรถคันนี้ นี่ก็เป็นเจ้าภาพโดยอาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิโป นะโยมก็อนุโมทนาสาธุการเอานะโยมเนอะ นี่โยม มาแล้ว รถดินนะเราได้ทำบุญกับดินมีความสุขกายสบายใจ นี่ ดินได้ เทลงแล้วเป็นรถสิบล้อ แล้วก็จะมีรถ ไถ เกรดดินให้ นะ บรรทุกมามากโยมมาบรรทุกมามาก นะตอนนี้รถไถก็กำลังจะเกรดดินเดี๋ยวก็จะมีมาอีกโยม นะให้โยมมีความสุขโยม ได้เห็นดินมาถมที่วัดเรามีความสุขมาก นะมีความสุขมาก เออตอนนี้รถไถเขาก็กำลัง จะเตรียมพื้นที่แล้วแล้วก็จะมีรถเข้ามาอีกตอนนี้มาแล้วหนึ่งรถนะก็เหลืออีกหกรถ นะรถนี้เที่ยวแรกเป็น เที่ยวที่อาตมาภาพเป็นเจ้าภาพนะ เดี๋ยวตอนนี้รถไถก็กำลังจะปรับพื้นที่นะเดี๋ยวเที่ยวที่สองก็จะมีมาเพิ่มอีกโยม นะ นี่ก็เป็นรถเที่ยวที่สองก็คือโยมแม่ของอาตมาภาพแม่บุญมีเรืองไพศาล เป็นเจ้าภาพหนึ่งรถห้าร้อยบาทโยมนะ ภูมิใจมากนะตอนนี้รถ เที่ยวที่สองก็ได้เข้ามาแล้ว นะเดี๋ยวตอนนี้รถไถ ก็กำลังที่จะ เคลียร์พื้นที่นะเดี๋ยวอาตมาภาพก็จะได้ไป ยืนด้านหน้า รถที่สอง มารอแล้ว รถ เที่ยวที่สองนี้ก็เป็นเจ้าภาพก็คือคนโยมแม่บุญมีเรืองไพศาลเป็นแม่บังเกิดเกล้าของอาตมาภาพนะก็จะ มาเทเป็น รถ เที่ยวที่สอง มาแล้ว นี่เที่ยวที่สองมาแล้วโยมอนุโมทนาสาธุนะโยมเนอะ โมทนาสาธุด้วยกัน ดินสวยมากโยมดินสวยมากเลย ดินสวยมากเลย เมื่อวานนี้ฝนก็ตกด้วยนะก็เกรงว่ารถจะเข้าได้ไหมเนาะ นะ นี่เที่ยวที่สอง เจ้าภาพแม่บุญมีเรืองไพศาลโยมแม่ของอาตมาภาพ เราก็นำโยมแม่มาทำบุญ นะด้วยการถมดินให้กับทางวัด นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุโยมยกมือสาธุนะโยมเนอะ สาธุด้วยกัน เราก็จะ หาเจ้าภาพถมดินไปเรื่อยๆจะปรับดินให้สวยงามโยมนะ ถ้าเรามีความตั้งใจเสียอย่างโยมทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จนะมีความตั้งใจที่จะทำเพื่อวัด นะเที่ยวที่สองก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวรอ เจ้าภาพคนต่อไปโยมนะ เป็นเที่ยวที่สามกับเที่ยวที่สี่ ตอนนี้ก็ เที่ยวที่สาม เจ้าภาพคือคุณโยมแม่ชีหลวยจอมพล นะแม่ชีหลวยจอมพลเป็นเจ้าภาพสองรถ นี่ก็เป็นเที่ยวที่สาม นะอนุโมทนาสาธุนะโยมเนอะสาธุนะ นี่โยม เป็น รถที่สาม นะคุณโยมแม่ชีหลวยจอมพลเป็นเจ้าภาพ นะ ดีใจมากโยมดีใจมากได้นำพาญาติโยมทำบุญด้วยการนำดินมาถมให้กับทางวัดนี่โยมเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเลยโยมนะ ดินสวยงามมาก นี่ก็เป็นเที่ยวที่สามนะเดี๋ยว ก็จะมีมาเรื่อยๆโยมมาเรื่อยๆจนครบเจ็ดรถด้วยกันนะ นี่เป็นเที่ยวที่สาม เที่ยวที่สี่ก็ผ่านไปแล้วพอดีอาตมามาบันทึกไม่ทันโยมพอดีมีเจ้าภาพจะมาร่วมอีกหนึ่งเที่ยว นะก็มัวแต่ไปบันทึกชื่อเจ้าภาพ นะเที่ยวที่สี่ก็เป็น เที่ยวของคุณโยมแม่ชีหลวยซึ่งได้กองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง รถไถก็จะได้เกรดดิน นะปรับดิน อย่างนั้น เจ้าภาพทั้งสองคน ก็คืออาตมาภาพ แล้วก็รวมแม่อาตมาภาพนะเป็นสองรถแล้วก็คุณโยมแม่ชีหลวยจอมพลอีกสองรถเป็นสี่รถแล้วโยมนะวันนี้ จะมีเจ้าภาพมาร่วมอีกหนึ่งท่านก็รวมทั้งหมดแปดรถด้วยกันโยมนะ นี้เป็นเที่ยวที่ห้า มีเจ้าภาพใหม่ นะก็คือคุณโยมแม่สำลีหรือคุณโยมแม่แดงกันเจิมร่วมเป็นเจ้าภาพ หนึ่งรถถมดินให้กับทางวัดขออนุโมทนาสาธุเด้อคุณโยม แม่สำลีหรือคุณโยมแม่แดงกันเจิม นี่เป็นเที่ยวที่ห้าแล้วนะเป็นเที่ยวที่ห้าแล้ว โยมก็อนุโมทนาสาธุนะโยมเนอะนะอนุโมทนาสาธุ ได้เห็นดินมาถมให้กับทางวัด เราก็มีแต่ความภาคภูมิใจมีแต่ความสุขใจ วัดของเราก็จะได้ มีพื้นที่ มีความเสมอเท่ากับถนนซึ่งวัดของเราสร้างมาตั้งแต่เก่าคราวก่อน ถนนในสมัยใหม่เขาก็สร้างสูงขึ้นเราก็ต้องปรับดินตาม เหตุตามปัจจัยนะคุณโยม นะ ก็ตั้งใจอยากจะสร้างความดี อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรถ นะซึ่งเจ้าภาพได้ มีศรัทธานะก็ขออนุโมทนาเนอะโยมเจ้าภาพของเรา นะคุณโยมแม่สำลี นะเขาเรียกกันชื่อเล่นว่าคุณโยมแม่แดงกันเจิม นะได้มาเป็นเจ้าภาพปัจจัยที่ได้มาก็โอ้ยก็จะได้มานะโยมเนาะ หามาด้วยความยากลำบากด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ก็มีความตั้งใจอยากจะทำบุญถมดิน นะก็ขออนุโมทนา กับญาติโยม นะบุญกุศลก็ สำเร็จแล้วโยมสำเร็จแล้วนะบุญกุศลสำเร็จแล้ว นี่ก็คือเที่ยวที่ห้า อ่าบางทีอาตมาภาพเองก็ พูดไปพูดมาก็หลงมีเหมือนกันโยมเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งก็บันทึก เดี๋ยวคลิปนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> หลายเรื่องเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งเพิ่งไปบันทึกเด็กที่มีความขยันใส่บาตรตั้งแต่เช้า แล้วก็ต้องมาบันทึกรถดินเพื่อจะได้เป็นหลักฐาน นะยืนยันให้ญาติโยมได้เลยเห็นว่าเราทำจริงมีความโปร่งใสมีใจบริสุทธิ์โยมนะบางทีก็ถมไปถมมานี่ก็หลงเหมือนกันโยมแต่ว่าชุดที่แล้วนี่ถมแปดสิบรถพอดีให้หลวงพ่อ นะแกเป็นคนถือ กระดาษจ่ายเขาเรียกว่าตั๋วหรือยังไงเนี่ยโยมอ่าท่านก็จ่ายไป คันไหนมาก็จ่ายไปจ่ายไป ก็ ไม่ได้บันทึก อะไรมากมายก็บันทึกแต่เฉพาะชื่อเจ้าภาพนะแต่ว่าครั้งนี้ต้องมาบันทึก รายละเอียด ดินได้มาถมกี่รถแล้วกี่รถแล้วอย่างนี้เป็นต้นโยม อันนี้ก็ผ่านไปแล้วห้ารถ นะผ่านไปแล้วห้ารถนะโยมเนาะ ผ่านไปแล้วห้ารถ รถไถเขาเก่งมากโยมเขาชำนาญมาก อ่าตอนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถที่ หก รถที่หกมาแล้ว เจ้าภาพ รถที่หกนั้นก็คือคุณโยมพ่อผู้พันทวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวแก่นโพนี่โยม ศรัทธาล่องลอยมาโน้นไกลอยู่ถึงชะอำ นะก็มาทำบุญอยู่เพชรบูรณ์นะมาร่วมถมดินอีกหนึ่งรถห้าร้อยบาทโยมก็ขออนุโมทนากับคุณโยมพ่อพันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวแก่นโพนี่โยมนะเป็นรถที่ รถที่รถที่หกนะรถที่หกโยมรถที่หกนะ เออ โอ้เห็นดินแล้วก็ ดินสวยงามมากโยมปลูกต้นไม้นี่ดีมากเลย นะโยมเจ้าภาพ และก็ญาติโยมทั้งหลายที่ได้เห็นภาพแห่งความดีงามโยมก็อนุโมทนาสาธุนะโยมเนอะ นี่มาแล้ว รถที่หก นะรถที่หก นะรถที่หก นะบุญสำเร็จแล้วนะโยมเนอะท่านเจ้าภาพทั้งหลายบุญสำเร็จแล้ว นะรถที่หก ดีใจโยมวัดเราเป็นวัดที่ต่ำ เราก็หาเจ้าภาพมาถมดินให้กับทางวัดก็มีเจ้าภาพ ตั้งแต่เบื้องต้นแปดสิบรถนี่ก็ญาติโยมหลายท่านมาร่วมด้วยช่วยกันนะตอนนี้ก็ มีเจ้าภาพมาอีก นะโยมเป็นครั้งที่สองมาถมดิน แปดรถด้วยกันหรือว่าแปดเที่ยว นี่ก็เป็นเที่ยวที่ เที่ยวที่หกนะเที่ยวที่หกก็ขออนุโมทนาสาธุนะโยมเนอะ สาธุ นี่ก็เป็นเที่ยวที่เจ็ดเจ้าภาพก็คือคุณโยมชนิดาภาราชภักดี นะเป็นเจ้าภาพ เที่ยวที่เจ็ด โอเคเลยจ้าอ้าวโยม นี่โยม คุณโยมแม่ชานิดาภาราชภักดีเป็นเจ้าภาพ ถมดินให้กับทางวัดวันนี้ นะเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นรถสิบล้อ เที่ยวละห้าร้อยบาทคุณโยมแม่ ชนิดาภา ราชภักดี นะได้ถวายปัจจัยมา หนึ่งพัน บาทเป็นเจ้าภาพสองเที่ยวโยม อาตมาก็เห็นในไลน์ว่าชนิดาบิวตี้นะแต่ว่าได้ประสานงานโยมแม่ไปก็คือชนิดาภาราชภักดีนี่เป็นเที่ยวที่เจ็ดโยมเยอะมากเลยดินเยอะมากก็จะปรับตรงนี้ที่ต่ำก็จะเสมอหมดนะด้านนี้เราก็จะปลูกต้นไม้มีต้นตะเคียน มีต้นพิกุลต้นหูกระจงแล้วก็มี ต้นไม้มากมายหลากหลายสายพันธุ์ก็จะจัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมโยมในแนวข้างหน้านะ เที่ยวที่เจ็ดผ่านไปแล้วต่อไปก็เป็นเที่ยวที่แปด นะเดี๋ยวเที่ยวที่แปดก็กำลังจะมานะก็เป็นเที่ยวของคุณโยมชานิชานิดาภาราชภักดีโยมนะ ขณะนี้เที่ยวที่แปดก็ได้มาแล้ว ท่านผู้เป็นเจ้าภาพก็คือคุณโยมแม่ชานิดาภาราชภักดีนะเป็นเจ้าภาพสองรถนะก็คือเที่ยวที่เจ็ดกับเที่ยวที่แปดนี่โยม นะสิบล้อได้มาแล้วและที่กำลังถมตรงนี้ทางวัดเตรียมจะสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ นี่โยม เตรียมจะสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ซึ่งที่แล้วเราก็ได้ถมมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าดินยังไม่พอวันนี้ คุณโยมแม่ชนิดาภาราชภักดีก็มาเติมเต็มโยม นี่ สถานที่ตรงนี้สวยงามมาก นะเราจะเตรียมถมเพื่อสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ ถวายหลวงปู่ นี่โยมแม่ชนิดาภานะ ที่เห็นธง ประดับอยู่ ตรงนั้นแหละ ถมเตรียมสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ อ่า นี่โยมแม่ชนิดาภาราชภักดีเด้อบุญสำเร็จแล้วนี่บุญสำเร็จแล้วเอ็มเอ็มต้นหูกระจงอ่ะไปไปดูหน่อยไปไปดูต้นหูกระจงหน่อยมัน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 เอียง ไปปรับดินซะหน่อยนะ เอาดินออกเลยดินออก นี่โยมแม่ชนิดาภาภูมิใจมากเนาะ ดินถมสูงประมาณเกือบ น่าจะ เมตรยี่สิบ ที่เราถมสูงไว้ประมาณเมตรยี่สิบ นี่เป็นเที่ยวที่แปดก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านทุกคน นี่รถไถก็จะดันดิน เพื่อเตรียมสร้างกุฏิ ภูมิใจมากโยมตอนนี้ตรงไหนที่เป็นที่ต่ำอาตมาก็จะหาเจ้าภาพอย่างเงี้ยโยมมาถมเรื่อยไป ถมเรื่อยไป สร้างความดีเรื่อยไปแล้วก็ ทำ วิดีโอให้ญาติโยมได้แลเห็นถึงความโปร่งใสใจบริสุทธิ์นะญาติโยมก็จะได้ภาคภูมิใจชื่นใจได้เห็น ปัจจัยที่เราได้ทำบุญมานะก็ได้มา ทำให้ญาติโยมได้แลเห็นอย่างเป็นรูปธรรมนี่โยมก็จะภูมิใจความดีก็จะปรุงจิตของเราให้เกิดความผ่องใสแล้วก็ปรุงใจของเราให้เกิดความผ่องแผ้วโยม นะเพลิดเพลินดีแล้วก็มีความสุข ได้แลเห็นดินเข้ามาถมให้กับทางวัด เรามาพัฒนามาสร้างนี่โยม ชีวิตของเราก็อีกไม่กี่ปีไม่รู้ว่าจะล้มหายตายจากกันวันไหนแต่ว่าวันนี้เรายังมีลมหายใจเราก็มาสร้างความดีโยมนะมาสร้างความดีด้วยกัน นะก็ขออนุโมทนาเนอะกับคุณโยมแม่ชนิดาภา ราชภักดีและครอบครัวโยมและก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกเจ้าภาพที่อาตมาภาพได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่เบื้องต้นจนบัดนี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ญาติโยมนั้นปรารถนา เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการด้วยเทอญอนุโมทนาสาธุ